สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี พ่อใหญ่สำลีพามอนสุขุสุขนะครับ พาพี่น้องครับมาอยู่ที่ วัดท่าชุมนะครับ พามาเบิงคุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่แม่อุ้ยนะครับ
ใส่เลยได้น้ำตาลนะ
กวนเขาทิพย์นะครับผมกวนเขาทิพย์ครับ วัดท่าชุมครับกวนเขาทิพย์ครับผมบรรยากาศ อยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ กวนเขาทิพย์ครับ พา เอฟ ซี ครับมาอยู่วัดท่าชุมครับ มาเบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยครับ กวนเขาทิพย์ครับ กวนเขาทิพย์ครับ กวนเขาทิพย์ครับผม
แม่ยายแก้วแกไปที่ไหนมา
กวนเขาทิพย์ครับ วัดท่าชุมครับ พาพี่น้องครับมาเบิ่ง
แล้วแม่มันไปที่ไหนแล้ว
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับกวนเขาทิพย์วัดท่าชุมครับ
แกะแกะเร็วๆ
เอาธรรมดา
แล้วก็บอกบอกเพิ่มมาแม่
มาแล้วยัง เอาไปเลยแก ยังไม่ใส่เลยแก จะใส่เลยไหมหรือยัง
กวนเขาทิพย์นะครับวัดท่าชุมนะครับ พาพี่น้องครับมา
ไอ้นั่นนมไม่ใช่
เบิ่ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่บรรกวนเขาทิพย์ครับวัดท่าชุมครับผม ทางนี้เริ่มใส่ง่าใส่ถั่ว ใส่ง่าใส่ถั่ว กวนเขาทิพย์ครับวัดท่าชุม กวนเขาทิพย์ครับวัดท่าชุมครับ
ทำไมมันจะเต้ คนบ่มีเมียซ้ำเด้
ครับพี่น้องครับมาอยู่วัดท่าชุมครับกวนเขาทิพย์ครับ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่อยากไปแล้ว เด็กกับ
กวนเขาทิพย์ครับสองกระทะครับ
อันนี้เดี๋ยวยกไปพูดเลย
กวนเขาทิพย์ครับผมวัดท่าชุมครับ ครับพี่น้องครับไทยซีครับมาอยู่วัดท่าชุมครับ มาเบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับพ่อบ้านแม่บ้านครับบ้านท่าชุมครับ กวนเขาทิพย์ครับผม
ต้นข้าวยาคูนะคะมีวัดให้ถูกวัดเดียวค่ะ
ครับผม หมดอำเภอทุ่งเสลี่ยมมีวัดเดียวจริงครับตอนนี้
วัดแค่ถูกวัดเดียวนะคะ
ครับผมวัดอื่นไม่มีครับ
มีแล้ววัดอื่นมีปากกา
นั่น
ก็ลุงลายมาไม่ป่ะ
กวนเขาทิพย์ครับวัดท่าชุมครับผม
มีละ ให้เป็นเบาหวานฮะ
ไขมันความดันไม่มี
ห้าขวดก็พอ เอาแน่
เอาเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ เริ่มสุกแล้วครับ สาธุสาธุ อ้าวเริ่มแล้วครับกวนเขาทิพย์ครับพี่น้อง กวนเขาทิพย์วัดท่าชุมครับผม
แม่จิบก็ไม่ได้เนี่ย
ไหลไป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 
กวนเขาทิพย์ครับวัดท่าชุมครับ กวนเขาทิพย์ครับวัดท่าชุมครับ กวนเขาทิพย์ครับวัดท่าชุมครับ
เอายกที่สองย้ำ ยกแรกยกไปวะเอายกแรกยกยกที่สอง น้ำหกอะไร
ไม่ปนเนาะแม่ทองกำลังให้แม่แดงลงเส้นลงลายอ่ะ
ไหนลงเป็นลงลายหายยัง
ไหลบ้านนั้น
กวนเขาทิพย์ครับผมวัดท่าชุมครับ
มันจะชุ่ม
วัดท่าชุมวัดท่าชุม โอ้ห้ามชิมห้ามชิม ให้ทูเจ้าเจิมก่อน โอ้ เอาละครับเอาละครับเริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง เริ่มหอมแล้วครับพี่น้องหอมหอม
มันแล้วแต่ประเพณีเนาะ
เริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง นั่น ลมหม้อนี้ก่อนหม้อนี้มาเริ่มหอมแล้ว กวนข้าวทิพย์ครับพี่น้อง
ไม่ละมาหอมละมันไม่ละ
ฮะ เอา
ใส่อย่างแหมบอก
เอาไม่แล้วเหรอ เอายกยกยก
น้ำตาลหมดซะได้แล้วว่า
ขอยืมผ้ามาดูผ้าขอยืมผ้ากระทะไหม เราออกอุ้มกับ
แก้ว
เออยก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 
เอาผ้ามายกมาขังเอาผ้ามายก
อ่ายกยกมาขางก่อนยกมาขางก่อน
เร็วผ้ามามาเลย
เออ เริ่มหอมแล้ว
เอาเร็ว
กวนข้าวทิพย์ครับวัดท่าชุมครับ
เอาผ้ามา เด้เด้เด้เอาผ้ามียังเอา
นี่บอกใจไม้
เร็ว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 หอมแล้วหอมแล้ว
ของหนู
เอาเอาระวังระวังระวัง
ระวัง
ระวังฮอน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 โอ้ ชัยโยโฮเย
เอาไปจดกันแล้ว
อ่ากวนข้าวทิพย์ครับวัดท่าชุมครับพาพี่น้องพา เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับผมหม้อไหม้เลย เอาคนคนคน
เอาไอ้
สุดยอดกวนข้าวทิพย์วัดท่าชุมครับ
เอาจับหัว
อืม เอาห้ามชิมห้ามชิม
ใส่ไปก็
อืม เออมันฮ้อนนะมันฮ้อนนะอย่าเอาผ้านะเอาผ้าหองฮ้อนนะ มันฮ้อนนะ เอาเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับทางนี้ก็เริ่มหอมแล้วครับพี่น้องครับ กวนข้าวทิพย์วัดท่าชุมครับ
ไม่น้ำตาลแก้วไง
มันมันลงหรอกมันเหนียว มันเหนียวแล้วมันไม่ใช่หรอทีหลัง
วันละหมัดหัวเนี่ย
กวนข้าวทิพย์ครับ ประเพณีกวนข้าวทิพย์วัดท่าชุมครับ
คนก็เคยไป
อืม
น้ำตาลมาใส่เลย
บอก
ตาน้ำตาล
กวนข้าวทิพย์ครับผม เอาหอมหอมหอมเริ่มแล้ว กวนข้าวทิพย์วัดท่าชุมนะครับ
ไม่ปวดเนาะพี่ไม่ปวดเลย
ได้ภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ครับได้เบิ่งนะครับผม
เอาใส่สิใส่สิ ขอแยกไอ้ยังวะ
หม้อหม้อเดียวละ
รู้ละ ใส่ก็ใส่นะ
อืม
ไม่มันยังไม่ได้ใส่ไม่เลย
หม้อหม้อหม้อละกระมังละ
เออพ่อลูกค้ามันมันจะ
เออ
มันจะแข็ง
บอก
ล้ำมาจิ้มเนี่ย
เออ เออไอ้พระสวดก่อน เออหม้อนี้มันก็สวดเหมือนกันสวดสองหม้อเลย กวนข้าวทิพย์ครับผมวัดท่าชุมครับเดี๋ยวพาพี่พน้อง มาเบิ่งหน้าตาครับ
อ๋อพอแล้วของพอก่อนนะ
กวนข้าวทิพย์วัดท่าชุมออกมาแล้วครับหน้าตา อร่อยอร่อย ขอบคุณนะครับที่เขามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม